ครับ ตอนนี้ไก่ของเราก็ได้สุกเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ปีกไก่ทอดน้ำปลาเราก็ตักขึ้นได้เลยครับ ดูครับเพื่อนๆ สุกนะครับ พอดีนะครับ แล้วก็หอมนะครับ กรอบ ดูครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เจอกับมองมุมใหม่กับ Prasert Th อีกแล้วนะครับ มองมุมใหม่วันนี้นะครับ ก็มีโอกาสอีกเช่นเคยนะครับ ที่จะนำอาหารนะครับ ที่ทำทานง่ายๆนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ และก็มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นอาหารทานง่ายๆ ตามเคยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะขอเสนอเมนูนะครับ ไก่ทอดน้ำปลานะครับ กับข้าวก็ดี กับแกล้มก็เด็ดนะครับ ทำยังไง ไปลุยกันเลยครับ ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นเนื้อไก่นะครับ ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่เลยครับ วันนี้เราจะทอดปีกไก่ทอดน้ำปลากันนะครับเพื่อนๆ ครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องปรุงน้ำหมักกันก่อนนะครับ เราจะหมักไก่กันก่อนนะครับ โดยผมใช้น้ำตาลนะครับ นี่เลยครับ น้ำตาล 2 ช้อนชานะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นผงปรุงรสครับเพื่อนๆ ผงปรุงรสไก่นะครับ ใส่ลงไป เพื่อนๆ ลงไปครับ ประมาณ 1 ช้อนชานะครับ ต่อไปก็จะเป็นพริกไทยนะครับ พริกไทยครับ ลงไปครับ พริกไทยก็ประมาณครึ่งช้อนชานะครับเพื่อน เสร็จแล้วนะครับ ก็เติมน้ำเปล่านิดหน่อยครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ ตัวน้ำหมักนะครับ ที่เราจะหมักไก่นะครับ โอเคนะครับ พอได้ที่แล้วนะครับ เราก็นำปีกไก่นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ วันนี้ผมใช้ประมาณ 4 ปีกนะครับ แล้วก็จะมีข้อปีกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเทใส่ลงไปครับ เสร็จแล้วนะครับ เราใส่น้ำปลานะครับ น้ำปลานะครับ น้ำปลาเราจะใส่ ช้อนครึ่งครับ เพื่อน โอเค ขยำกันต่อครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ เราจะหมัก ตัวไก่ทิ้งไว้นะครับประมาณ 15 นาทีนะครับเป็นขั้นต่ำนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว พักไว้นะครับก่อนที่ จะ สู่ขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปหมักทิ้งไว้ก่อนเลยนะครับ อันนี้คือที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็คือแป้งชุบทอดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรา ผมใช้ในปริมาณประมาณ4 ถึง 5 ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรา เทใส่กันเลยครับ คือไม่ต้องเติมน้ำไม่ต้อง เติมอะไรแล้วนะครับเพื่อนๆเทลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ขยำให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆเราก็ได้ชิ้นไก่พร้อมที่จะลงทอดได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับแบบนี้นะครับ ครับเพื่อนๆพอ น้ำมันเริ่มเดือดนะครับเดี๋ยวผม นะครับ จะทอด ใบมะกรูดลงไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ครับทอด เราได้ใบมะกรูดทอดนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ตักใส่ ภาชนะกรองน้ำมันเหมือนเดิมครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้น้ำมันของเราก็ เดือดได้ที่แล้วนะครับ ผมใช้ไฟกลางในการทอดนะครับเราก็เอาไก่นะครับที่เรา คลุกแป้งทอดกรอบไว้นะครับ ลงไปทอดได้เลยครับ ทอดไฟกลางนะครับเพื่อนๆ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ ไก่ของเราก็เริ่ม เปลี่ยนสีแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาพลิกด้านหนึ่งครับ ไก่ทอดน้ำปลาหอมๆนะครับเพื่อนๆ พลิก ด้านหนึ่งครับ ครับเพื่อนๆ เมื่อไก่ของเพื่อนๆนะครับ เริ่มเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีแดงขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเร่งไฟแรงขึ้นนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะไล่น้ำมันนะครับ ให้เขากรอบนะครับ แล้วก็ สีสดขึ้นนะครับ ไล่น้ำมันได้ดีด้วยนะครับเพื่อนๆ เราก็ปรับไฟแรงนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับเพื่อนๆ ไก่เพื่อนๆก็จะได้กรอบหอมนะครับ พอดีนะครับ ไม่อมน้ำมันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวทอดไปอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราเอาขึ้นเลยครับ ครับ ตอนนี้ไก่ของเราก็ได้สุกเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ปีกไก่ทอดน้ำปลาเราก็ตักขึ้นได้เลยครับ ปีกไก่ทอดน้ำปลาครับเพื่อนๆ พักสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับ มันแห้งนะครับ น่ากินไหมครับเพื่อนๆ หอมกรอบกำลังดีครับ เดี๋ยวเราพัก นี่ครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยนะครับ พักให้เย็นเดี๋ยวนำไปใส่จานรับประทานครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ไก่ที่เราพักนะครับ พักไว้นะครับ ก็สุกแล้วนะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ น่าทานไหมครับ ที่เราลืมไม่ได้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก็เป็น ใบมะกรูดนะครับ ที่เราทอดไว้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ ปีกไก่ทอดน้ำปลานะครับ หอมๆนะครับ เพื่อนๆ ไว้รับประทานแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะกรอบหรือเปล่า โอ้โห ดูครับเพื่อนๆ สุกนะครับ พอดีนะครับ แล้วก็หอมนะครับ กรอบ ดูครับ ทานเป็นเมนูกับข้าวหรือกับแกล้มก็ดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มองมุมใหม่กับ Prasert Th นะครับ ก็ได้นำเสนอเพื่อนๆนะครับ เป็นเมนูพิเศษไก่ทอดน้ำปลานะครับ ปีกไก่ทอดน้ำปลานะครับ เพื่อนๆ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยแนะนำติชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจมองมุมใหม่กับ Prasert Th นะครับ ในมุมมองของการทำกับข้าวนะครับ ง่ายๆประหยัดนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ